วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวศิริรักษ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้นายการ พิรเกียรติขจร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลำปาง ในการเตรียมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดลำปาง ณ ห้องประชุมยรกร ศาลากลางจังหวัดลำปางชั้น สี่ โดยมีนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานการประชุม
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
วันที่ สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสาม นางสาวศิริรักษ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปางพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำปาง
สลไม่เสื่อมคลาย
ออกเยี่ยมสถานประกอบกิจการที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวเมียนมา ณ บริษัทลำปางฟู้ดโปรดักต์จำกัด จังหวัดลำปาง
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
โดยมีนายจำรักกันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธาน วันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสาม
รวมใจ
นางสาวศิริรักษ์ตั้งวรปัญญากุล
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนใน
มอบหมายให้นางกุณรีกาวิจิตร นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการแนวทางการรายงานผลการดำเนินงานในระบบยาเสพติดจังหวัด
องค์กรเราไม่
พื้นที่ แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนประจำปีงบประมาณ
พันธกิจที่เรามี
พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ จังหวัดลำปาง
ครบถ้วนที่มวลมิตร
ณห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง จังหวัดลำปาง โดยมีนายณรงค์ศักดิ์
ภารกิจเราสำคัญ
โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธาน
การทำงานต้องปลอดภัย
วันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสาม นางสาวศิริรักษ์ ตั้งวรปัญญากุล
สุจริตและโปร่งใส
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง
มีเครือข่ายร่วมกัน
สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง สำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำปาง ออกเยี่ยมสถานประกอบกิจการที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวเมียนมา
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มข้าวแต๋นแม่บัวจันทร์
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
จังหวัดลำปาง โดยมีนายจำรัก กันเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธาน วันที่ สิบเจ็ด
ี
ธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสามเวลาเก้านาฬิกา
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
นางสาวศิริรักษ์ ตั้งวรปัญญากุล
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดลำปาง
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเร
ครั้งที่สิบหกทับ สองพันห้าร้อยสิบสาม
ือง
ณ ห้องประชุมยรกรศาลากลางจังหวัดลำปางชั้น สี่ โดยมีนายจำรัก กันเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานการประชุม วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นางสาวศิริรักษ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้นายการพิรเกียรติขจร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนระดับจังหวัด เพื่อการดำเนินงานโครงการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานประกอบกิจการ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีจังหวัดลำปาง ครั้งที่ สองทับ สองพันห้าร้อยสิบสาม ณ ห้องประชุมบริษัท เอ็ม อาร์ ดี อี ซี ซี จำกัด จังหวัดลำปาง วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
นางสาวศิริรักษ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการและส่งเสริมความรู้มาตรฐานแรงงานไทย
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
และความรับผิดชอบสังคมด้านแรงงาน
จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
เพื่อให้สถานประกอบกิจการเข้าสู่ระบบมาตรฐานแรงงานไทย รวมทั้งการส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ
สลไม่เสื่อมคลาย
มีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ บริษัทป้าปี่ฟู้ดจำกัด จังหวัดลำปาง
กร
วันที่ สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสาม
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
นางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล
รวมใจ
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
ร่วมเป็นวิทยากรเสวนาและประชุมเชิงปฏิบัติการ
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
แลกเปลี่ยนสรุปบทเรียนการขับเคลื่อนงานส่งเสริมสุขภาวะวัยรุ่น และการขับเคลื่อนพระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
พันธกิจที่เรา
ณ โรงแรมเวียงละครลำปาง จังหวัดลำปาง โดยมีนายจำรักการเพชร
ครบถ้วนที่มวลมิตร
รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานการประชุม วันที่ สิบแปดธันวาคม
ภารกิจเราสำคัญ
สองพันห้าร้อยสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
การทำงานต้องปลอดภัย
นางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง
สุจริตและโปร่งใส
มอบหมายให้นางสาววรินทร์ ยงนุ่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าร่วมประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดระดับพื้นที่จังหวัดลำปาง
ยึดหลักกฎหมายคงมัน มีเครือข่ายร่วมกัน
ณ ห้องประชุมเวียงละกร ศาลากลางจังหวัดลำปางชั้นสี่
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตรี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดีแรงงานสามัคคี